รอมแพงตอบเองเหตุคนดูบ่นแม่กลิ่นร้ายจนน่ารำคาญในนิยายก็ไม่ขนาดนี้ เรียกว่าเป็นอีกประเด็นที่พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากของละครพรหมลิขิตสำหรับตัวละครแม่กลิ่น ตัวละครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติก่อนของพุดตานอย่างอีแดง ที่รับเคราะห์จมน้ำตายแทนนาย หลังกาลเกตสั่งให้บ่าวไปร่มเรือแม่หญิงจันวาดศัตรูหัวใจ ซึ่งรับบทโดยนางเอกสาวน้ำตาลพิจิกคณากับลักษณะนิสัยร้ายเกินเบอร์ร้ายกาจไปทั่วและแวดแวดจนน่ารำคาญและในนิยายคนเดียวที่แม่กลิ่นร้ายด้วยคือพุดตาน เพราะจองเวรกันมาแต่ชาติก่อนแม่กลิ่นไม่ได้มีการตบตีบ่าวแบบในละคร ซึ่งเป็นการเขียนบทที่เพิ่มเข้ามาแล้วไม่มีความสมเหตุสมผลเลย ซึ่งแฟนๆหลายรายถึงกับบ่นว่าเลิกดูก็เพราะรำคาญบทนี้นี่แหละ บางครั้งเปิดเจอถึงกับต้องกดข้ามเกี่ยวกับเรื่องนี้ตัวของรอมแพงผู้แต่งได้อธิบายเอาไว้ว่า ตอนก่อนถ่ายบอกผู้กำกับไปหมดแล้วค่ะ ว่าตัวแม่กลิ่นต้องร้ายแบบตลก ร้ายน่ารักประหนึ่งผีสิงแล้วระลึกตัวได้ทุกครั้ง นี่กลายเป็นร้ายจนงงแทนรอดูอยู่ค่ะ ว่าเขาจะเปิดปมแบบไหนน่าจะกำลังตะล่อมอยู่ไม่รู้จะทันไหม